โอเค สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับนะกับเกม The Order 1886 นะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วครับ ระหว่างเล่นโอ้ไฟตกซะงั้น โอ้หัวใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลย แต่ก็นะครับ พอเปิดเครื่องมาอีกทีมันก็เหมือนคอมพิวเตอร์มันก็เรียบเรียงข้อมูลนะครับเรียบเรียงข้อมูลเสร็จมันก็เตือนเราว่าให้ปิดให้ดี เอ้ยกูไม่ได้อยากปิดไม่ดีไม่ไฟมันตกโอ้ใจร่วงไปอยู่ตะตุ่มเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับคราวนี้เรามี safety ครับ ไปถอย UPS มาเลย <laughs> งั้นเรามาต่อเลยครับ The Order 1886 ดูซิว่าไป continue ไปโผล่จุดไหนแล้วนี่ คราวที่แล้วไปกระโดดลงตึกมาแล้ว กระโดดข้ามตึก โอ้มาเริ่มซะไกลเลย เค ไปต่อ ดืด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 เครู้จุดละงั้นตานี้รีบไปก่อนๆเลยแล้วกันนะ ไปกระโดดตึก <laughs> ทหารแบกปืนไปโดดตึก เฮ้ย โอ้เสียงรอบนอกเมื่อกี้โวยวาย พอเข้ามาในปุ๊บโอ้ตึกนี้เก็บเสียงได้ดีมาก โอเค ไปกันเลยเจอตุ๊กตาผีนี่อ่ะ <laughs> ดืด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 ไม่วิ่งเลยแฮะฟ้าฟ้าฟ้าโอเคไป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 อ๋ออ๋อให้กดตัวนี้เพื่อดูอ๋อโอเค ดูหนังสือสักหน่อยเพื่อความหล่อไหนหมุนได้ไหมอ๋อหมุนไม่ได้ โอเคไปไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปภาพนะ Family ถ่ายรูปหมู่เฮาครอบครัวนี่หมุนได้ดึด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 พลิกดูด้านหลังอะไรเนี่ยสตูดิโออะไรเนี่ยโอ้วางซะเลยดิฟดิฟดิฟโอ้ดีตั้งหน้าตั้งตากว่าต่อไปนะโอ้ซ่อมซ่อมซ่อมเอ๊ะอะไรแวบๆโอ้เดี๋ยวจะลืมเก็บของเก็บโอเคครับอ๋อโอ้โหฮะอะไรเกิดอะไรขึ้นโอเคคราวที่แล้วเรามาถึงตรงนี้โอ้โหคราวที่แล้วนานเลยกว่าจะถึงตรงนี้ <laughs> มัวแต่เล่นอยู่วันนี้มาแล้วกระโดดไปเฮ้ยชอบฮึฟโอเคแค่โดดก็เหนื่อยแล้วครับไปไงต่อ มันมีอะไรให้ดูไหมไม่มี start ทำอะไร โอเคไปกันเลย คงให้ต้องลงบันไดอย่างเดียวละ มีนะเจอปุ่มสามเหลี่ยม โอเควันนี้ไม่ ตานี้ไม่โลดโผนโจรทะยานค่อยๆลงมา ว่าจะไม่โลดโผนละ <laughs> ดรอปตัวลงไป ฮึชโอ้โห แหม
Galahad, to Gray. Any word from Lorraine?
อะไรวะไปทางไหนวะ
Negative.
Negative
Yes.
ไม่ว่านะวะ
Somewhere gallivanting.
ถังขยะเตะถังขยะได้ไหม
I know your concerns, but trust me.
ไม่ได้ไม่ได้นะอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้มีคนอยู่เลยตู้แดง เฮ้ย
If you say so.
นี่เจอถัง ขยะ
In any case, I have no time to look for him.
เข้าไปหลบถังขยะก่อน
I'm assigning the last two cars to monitor their
อ๋อไม่ได้ เข้าไปหลบ หยิบหนังสือมาดูกระดาษใบปลิวแล้วเนี่ย หมุนหมุนหมุน อ่านไม่ออกอีกแล้วครับท่าน พลิกดูด้านหลังชวบไม่มีอะไรซ่อนอยู่ นี่หรือนี่เป็นรอยคราบเลือดอะไรเปล่า หรือไม่ให้เรามาส่งจดหมาย ไม่ใช่ละ มีอะไรไหมประตูไม่เปิด อะไรมีป้ายอะไรเนี่ย ว้า ใบไม้นั่งสักหน่อยเหนื่อย มีไปทางไหนได้โอ้มีเหล้ากินได้ไหมไม่ได้นะ ยังไม่ถึงเวลา ซื้อเหล้าไม่ได้อ้าวนี่มีขวดตกโอ้โห สุดยอดขวดแค่นี้แม่งซ่อนลูก น้ำหกเพียบเลย โอ้เหยียบเฉียบเฉียบเฮ้ยใครอยู่บนนั้น มีอะไรอีกโอ้โห นี่มันเมาอะไรเนี่ย โอ้โหดูฟังเสียงนี่เสียงเท่จริงๆมีอะไรไหม เสียงอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอ๋อม้า โอ้พวกนี้กินเหล้ากันเกินกาด แถวนี้เปล่าท่านคือใครครับ
All I can say is we asked everyone to remain inside their homes.
คุยอะไรกันคุยด้วยคุยด้วย ใช่ทางนี้ไหมเนี่ยไม่ใช่ แอบดูแล้ววะอันนี้มันจะขโมยของมาวะ แอบด้วยแอบด้วย ทำไรทำไรคุยได้ไหม นี่โอ้โหแม่ง เก๊กหน้าหล่อจริงๆเดินต่อไปครับ โอเคมีอะไรมีอะไรมากโอ้โหรองเท้าเปียกหมดแล้วมั้งเนี่ย อะไรเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห มันห้อยกันอย่างนี้เลยเหรอวะพระเจ้า
Trouble breathing.
<laughs> ไหนทางไหนทางไหน
I don't see needs
อะไรเจอแล้วอะไรแหลมๆ
You ain't Doctor
โอ้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรนะโอ้ เมื่อคืนดึกไปหน่อยกินเหล้ามากก็อย่างนี้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ครับมีอะไรอยู่อึ๊บ
Fortunately,
นี่มันคือ โอ้ ขวดเหล้าขั้นเทพหรือเปล่ากินแล้วโดพลัง ไม่มีอะไรเลยเพื่ออะไรครับ ลูกอาราววาง ไม่ได้หยิบได้ไหม เทเดบเทเดบเทเดบ โอ้โหหนุ่มสาวเท่จริงๆเลย เฮ้ยดูอะไรกัน หันไปดูมั่ง อันนี้มันจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าวะ <laughs> เดินต่อไปเดินต่อไป
Galahad!
อ้าว อ๋อ
See that you cordon off the entire district and do it quick.
อยู่นี่นี่เอง โอ้โหปล่อยให้หาตั้งนาน
How did you arrive here so quickly?
หืม อะไรวะ
Skill, love.
I must admit, you do move fast for a man of your age.
หืม skill love
No one cares to be reminded of his decrepitude by a fair damsel.
เจ้าคุยอะไรกัน
My lord, this damsel would never be so callous as to do such a thing.
นายท่านอะไรครับ
Sure is he? Would you ever?
ขำขำ โอเคตามไป
Who are the marks?
Bedlamites running amok. Percival thinks it could be a rebel subterfuge.
เดินเดินอยู่โดนยิงล่วงไป นี่ฮา
Let's hope you haven't lost your edge.
เลย <laughs>
Remember who trained you.
He was the best in his day.
Was.
ว้าว
You're still pretty good, but I'm better.
โอ้โหนี่เธอดีกว่าใช่ไหม
Gray, come in.
เข้าไปข้างใน
Acknowledge, Percival.
Multiple escapees spotted at the east entrance of the United India Underground Station.
อะไรกันอะไรกัน
Understood. Come on, Gray. Let's move.
อ๋อโอเคไปกัน เดินตามไปคลิกอะไรครับเพื่อวิ่ง ไม่ใช่อะไร R3 Display Point อ๋อ มีหัวแหลมๆทำไมผมวิ่งไม่ได้เอาวิ่งได้แล้วอ๋อ วิ่งตามอย่างเดียวแล้วกัน เฮ้ออะไรวะถือปืนแล้วล่ะโหดแท้ ผู้คนเขามองอะไรกัน วิ่ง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  อ๋อนี่
Once we're inside, don't let anyone else through.
อะไร ปิ ดถนนยิงกันเลยนะ ไม่มีท่านผู้นำอะไรจะผ่าน
Do you mean a strong man to take control of things?
Just stay out of our way. I'd hate for you to get shot by mistake.
Trouble.
The usual trigger-happy mercenaries.
The United India Company prefers its minions enthusiastic.
เกิดอะไรขึ้น
The last thing we need is a band of hired guns causing more havoc.
โอ้โหพระเจ้า
I told them to remain on lockdown.
เราไม่สามารถดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องได้เลยเพราะเราฟังไม่รู้เรื่องโอเครู้แค่ว่าเปิดประตูเข้าไปแล้วมี item rare item อะไรให้เก็บก่อนลงดันไว้เนี่ยนี่ลงดันใช่ไหมเนี่ย ดิฟเอาวิ่ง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  เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย วิ่งอะไรกันอ้าววิ่งมาวิ่งมา ผู้คนก็ตื่นตระหนกเรายัง คงความเท่ไว้ได้เหมือนเดิม <laughs> คุณลุง เท่จริงๆ แต่วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยให้ดูตื่นเต้นหน่อยมีอะไรไหม ไม่มีอะไรฮะหรือเขาตกใจ พระเจ้า โซฟาขึ้นไปอยู่บนนี้ได้ไง <laughs> ไปดีกว่า ไปไหนนะไปไหนนะไปด้วยไปด้วยไปด้วย ออกไปนู้นโอเค follow อะไรเนี่ย อิรานี่อะไรมาอ่านไม่ออก เกิดอะไรขึ้นครับ อ้าว มีคนร้ายแย่งปืนอ้าวกำโดนยิงไป แล้ว
Galahad, take cover!
หา take cover กดอะไรครับกด O อึด ก็ไม่ทัน
Let's get to work.
ได้เวลาทำงานแล้ว ให้กูทำยังไงอ๋อกดซ้าย นี่มีปืนพก R2 เพื่อยิงโอเคยิงอ๋อโอ้โหโอ้โห อ๋อ L ด้วยเพื่อเล็ง ไหนว่าไหนว่าอุ้ยชุบปุ้งปุ้งอ้าวไม่โดน เฮ้ยโอ้โหปืนเสถียรมาก อะไรอะไร อ้าวลบ เฮ้ยโอ้โหเทพเข้าหัวอ๋อ
We're clear.
สี่เหลี่ยมเพื่อเติมกระสุนทำอะไรครับข้างหน้าเอ๊ะ โอ้โหเมื่อกี้เปลืองกระสุนเหลือเกิน เก็บปืนนะ อ้าวว่าจะเก็บปืนซะหน่อย อ้าวไอ้พวกโหด
Get out of here! Find some weapons!
อ๋อ
You two!
ไปหา อาวุธ
Get your asses over here! I need help! Come on, go!
เอาไปไปไป เอา
Let's go, you bloody bastards!
ด้วยสิวะ โอเค
A rifle would be more appropriate.
ให้ทำลายซ้ายเพื่อโอ้ปืนโหดว่ะ
Shit.
อะไร R1 เพื่ออะไรวะอ๋อระเบิดนะ โอ้โหเข้าหัวเทพเทพ ขออีกสักที โอ้โห แน่นอนจริงคุณลุง
More escapees coming from the alley.
ไหนทำไรทำไร ไปไหนไปไหน
Someone heading for the atrium.
โอ้โห ยิงระยะไกลมันจะโหดไปไหม ปล่อยให้เจ๊แกยิงนำร่องไปก่อนเอาเฮ้ยเจ๊ไปตอนไหนเนี่ย เจ๊ไม่รอเลยเอากำแล้วไปไม่ได้ไปไม่ได้ อ๋อโอ้โหต้องถอยหลัง cover อึชโอ้โห เดี๋ยวอยู่ไหน ปุ๊บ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  เข้าหัว เอาเจ๊บังผมจะเข้าออกมาเอ้ย อะไรอีก เอาเจ๊ โอ้โหเฮ้ยยังไม่ตาย อะไรวะ โอ้นี่เข้าหัวอ้ออยู่นู่นอ๋อเจ๊ก็ โอเคเคลียร์ เห็นแสงอะไรแวบๆยังมีเสียงยิงกันอยู่ ทางไหนครับ เจ๊ไปไหนแล้ว เจ๊อ๋อเจ๊หลบอยู่ โอเคไหนเราเจออะไรแวบๆไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้นอ๋อ reload กระสุนกดเอ้ากำเดี๋ยวไหนวะอ๋ออยู่นู่น เดี๋ยว ซุ่ม 1 2 3 4 5แล้วสุดท้าย หมดหรือเปล่าไม่หมดนะ เยี่ยมยอดโอเค โอ้ต้องกดสามเหลี่ยมค้างเพื่อเติมกระสุนเนี่ย อ้าวไม่เติมแล้วให้เติมสิ อ้าวทำไมครับ อ๋อ โอเคหมุน อ้าวเกิดอะไรขึ้นแวบๆนี่คือเติมกระสุนแล้วเหรอเนี่ย อ๋อบวก7นัดเรียบร้อยโอ้ใช้ไป7นัด โอเคครับไปไหนต่อ ไหนเจ๊ไม่ต้องมอบแล้วมาแล้วโอ้โหนั่งฉี่แล้ววะเฮ้ย ทำอะไรได้เก็บปืนนะเฮ้ยปืนเราโหดว่ะไม่ต้อง เฮ้ยโอ้ โอเคนั่นคู่ต่อสู้เรานะครับ โอ้เจ๊ยิงใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเยอะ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 เฮ้ยตรงไหนวะเนี่ย เริ่มเยอะละโอเคใกล้ๆก่อนละกัน เอาเจ๊มาเบียดเบียดทำไมเฝ้าฝั่งนู้นไว้สิเฟ้ย โอ้โห โอ้โหมามันหลบ โอ้โห เอ้ยเอ้ยอะไรวะยิงไม่โดนติดมุม ย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่ ไอ้นี่ก่อนละกันเอ้าโอเค ทางไหนทางไหนทางไหนโอเคเจ๊เก็บแล้วใช่ไหม โอ้โหได้ปะ โอ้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 โหจะซ้ำโอ้โดนโดนโดน ผมนี้ก่อนละกัน โอ้โหยิงระยะไกลมาก เย้ ทางไหนทางไหนโอ้โหไอ้นี่มึงยังอยู่รอดอีกเหรอเนี่ย มีวิ่งเข้าไปเอามีดเสียบได้ไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้โหโหดเกิน อึ๊บอึ๊บอึ๊บมุมนี้น่าจะมี ฮึดโอ้โห โอ้โหอะไรวะ อ๋อลบลบ เอ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไร ปืนเราโหดแท้ โอ้เจ๊แม่งแลมโบ้โอ้โห เจ๊โหดไปแล้ว <laughs> เจ๊เดินยิงเฉยเลยโอ้ยโอ้ยมาจากทางไหน อ๋อมุมนู้นมุมนู้นมุมนู้น โอเคโผล่มาโผล่มา โอเค ตัวนึงตัวนึง โอ้แต่เมื่อกี้เจ๊แม่งโหดจริงเดินยิงเป็นแลมโบ้เลย นะครับรอโผล่มา มาไหมมาไหมไม่มาแล้ว cover cover อ๋อยา โอเคไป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  มีอะไรร่วงอยู่โอ้กระสุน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 เต็มหมด มีปืนกงปืนเก็บเด็กน้อยไม่เอา cover cover โอ้นั่นแน่เฮ้ยโอ้โหปืนแม่งเสียงแน่น โอ้โหตอนนี้แม่น แม่นแม่น
There could be more in the atrium. We should move in.
นะครับ แต่กระสุนกัน ไหนทางไหน อ๋อหายไปทางนั้น เฮ้ย ไม่ทันแล้วช่วยทันไหมให้ทำไร
They've locked the door.
อ้าวมันปิดประตู มันล็อกประตู
I can hear more commotion inside.
โอ้โอ้ย ยิงทะลุมา
Hurry.
เอารี
More Bedlamites inside.
เอาไงเอาไง อ๋อโอ้โห โอ้เท่ไปแล้วR1นะ
He's stunned.
เฮ้ย
Take the shot.
โอ้โหเมื่อกี้ทำอะไรวะยิงคนบริสุทธิ์ โอ้โหเลี่ยงเลี่ยง เขียนไม่เป็นไรนะเมื่อกี้ ยิงยังไงวะเนี่ย <laughs> กด R1 นี่ครับมาเฮ้ยเอ้านั่นโดนเลย เจ๊แม่งโหด เป็นไรไหมเจ๊ โอ้เจ็บสิวะถามว่าได้ เฮ้ย กินอะไรอ่ะ โอ้โห แม่งโหด
They're slaughtering them.
เจ้า
Ready?
พร้อมนะ
Just get rid of this scum.
โอ้โหอะไรเจ๊บอกอะไร
Smoke grenades.
ระเบิดควันอยู่ไหนครับระเบิดควันข้างบน โอเคมีระเบิดควันต้องทำไงมั่ง L2 R2 throw อ๋อโอเค L2 ไปเลยระเบิดควันโอ้โดนโดน
All right, let's go.
โอเค let's go แล้วให้มันจะโหดไปแล้วนะ let's go อ่ะ ขอ cover อะไรวะ โอ้ตอนนี้อ่อนได้จริงๆ เดี๋ยว โอ้โหปืนเสถียรมาก โอเคเก็บนี่กันแล้วกันอ๋อล่วงละ เออ ไหนต่อไหนต่อโอ้โหเสียดายเหล้าหมดเลย ไปครับไปครับไปครับ เคลียร์ move move อะไรวะ เอาเฮ้ย เอาไอ้บ้าเอ้ยสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม โอ้ เดี๋ยวได้หลบเข้ามุมก่อนโอ้ยจึ๊บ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  โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้โห เยี่ยม โอ้เมื่อกี้เกือบไปแล้วโอ้โหวิ่งเข้าไป สับสามเหลี่ยมเกือบไม่ทัน โอ้เจ๋ง โอ้เจ๋งเข้าหัว มาอีกมาอีกมาอีก อ้าวโอ้โหอะไรของมัน ยืนกระทืบเท้าเพื่ออ้าวไม่เป็นไร กำ โอเค เคลียร์ครับ
There were more on the level above.
ตามเจ๊ไปเจ๊ไปไหนละ
Got it!
ไปไหนครับเจ๊เจ๊ เจ๊ให้วิ่ง วิ่ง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  โอเคโอเค ว่าไงว่าไง โอ้
We should clear the second floor.
กูไปยืนยองๆย้อนไปข้างหลังตอนไหนวะเนี่ย ฮึสนี่มันคือเครื่องย้อนเวลา
Everything to your liking thus far?
Quite. Just another ordinary London morning.
อ๋อ London Morning นะ
Indeed.
Although I do hope that was only the beginning.
มีเวลาคุยกันจริง โอ้โหรายละเอียดสุดยอดจริง เห็นยันรูขุมขนฝ้ากระเต็มหน้าหมดเลยเจ๊ <laughs> โอ้เลือดเลือด เฮ้ยแม่งเทพกว่ายาเมื่อกี้กินแล้วไม่รู้สึกเจ็บเลย
You think we'll get to shoot a few of them rich folk?
โอเคให้ทำอะไรครับ ที่นี่เลย
Say no more.
โอเคปุ๊บสามเหลี่ยม เอื้อ โอ้เจ๊เจ๋งจริง ไปไงครับน่ะเดี๋ยว อ๋อโอเค X นั่นเอง ว่าไงให้เคลียร์ชั้น2ที่นี่ใช่ไหมอยู่ไหนเจ๊ เปิด มันเงียบเชียบเหลือเกิน เอาวิ่งมาแล้ว โอ้โห โอ้ยิงมาจากไหนวะ ขอคนนี้ก่อนละกันเข้าหัว นี่ใช้ได้ใช้ได้ ไหนไหนโอ้ยิงเกะกะโอ้โหยิงระยะไกลนะ โอเคโอ้โหโหดมาก โอ้ ปืนเราไกลกว่าเว้ย โอ้โห เจ๊ไม่คุมเลยเจ๊ไม่คุมเชิงฝั่งนี้เลย โอเคเดี๋ยวรอเจ๊หลบ เออจึ๊ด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  โหมันเลยน้อง เออ อะไรโอ้ reload reload เอ้าโอ้โหยิงเฉียวหูเจ๊ไป
Room clear.
โอเคเคลียร์นะ แต่มาสุนก่อน ดึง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  เตะแก้ว เฮ้ยอะไรรูปอะไร อ๋อถา แต่ว่าเจ๊โอ้พักกินข้าวกันนะโอ้โหขนม ยังวางใหม่อยู่เลย มีอะไรในนี้ไหมกินเบียร์ก่อนดีกว่า แทบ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 โอเคมาแล้วเจ๊ ผมพร้อมแล้ว ให้ผมเปิดประตูแล้วใช่ไหม
Ready when you are, Gallagher.
เยี่ยโอ้โหเท่ไปแล้วกดอะไรครับเอ้าลืม เอ้ามันให้กดอะไรวะ use R2 to find อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจละ โอ้โหหลังจากมึนงงกับการอ่านอังกฤษไม่ออก อ๋อมันให้เข้ามาแล้วก็รัวๆ R ไปเลยนี่เองหมุนหมุน โอเคระยะขนาดนี้เทียบไปไหม โอ้โห โอเคโอเคโอเค โอ้แดงละแดงละจะตายละ โอ้โห โอเคนี่ก่อนแล้วกัน โอ้โอเคโอเค เอ้ยเอ้ยอีกนิดนึงโอเคอีกหนึ่งคนครับ โอ้มาครับโอ้โหนี่ท่านโหดไปแล้ว ถ้าไม่เกรงใจนี่ หยิบ ไม้สนุกแทงแล้วเอาใครมาโอ้โห
You too. Sir.
เอาไอ้ซอไอ้ตำรวจมาช้าเหลือเกิน
Downstairs. Mr. Williams will need your assistance. Yes, sir. Sir,
เป็นไง โดนยิงไปหลายนัด
General Lafayette is in the next room.
คุณลุงยังหล่อเหมือนเดิมเลย เจ๊เลือดอาบเจ๊ไม่เจ็บเลยไหม
You're joking.
เฮ้ย
Is there a single woman in this city you won't try to seduce?
มัน ฮาจริง
It's your problem now.
ๆยืนจีบสาวอยู่ได้
Do try not to lag behind.
เราบู๊กันแทบเป็นแทบตาย
Lafayette!
Ah, monsieur, this lady requires my attention.
Marquis, your attention is required elsewhere.
นะ
I assure you, mademoiselle, that only the vow of fidelity prevents me from accepting your invitation.
Oh, Marquis, you mustn't leave now.
Unfortunately, my lady,
นี่
compels me elsewhere.
หล่อเหลือเกิน จุ๊บมือสาวด้วย ไม่รู้หรอกที่ไหนได้นี่เป็นกระเทยเปล่า จิบุจิบุ วิ่งไปแล้ว โอเค กลับมาที่คุณลุงสุดโหดของเรา
Most fetching, was she not?
I hadn't noticed.
That is because you are not a Frenchman.
You're the most American Frenchman I have ever known.
I am a lover of liberty, mon ami.
นะ
A proper knight must learn to curb his passions.
พระเจ้าอะไรกันครับเกิดอะไรขึ้น
Without passion, monsieur,
ที
a man cannot fight.
We do not fight men, Marquis.
Men, half-breeds, what does it matter? Vive la liberté!
อะไรแวบๆเกิดอะไรขึ้น
Personal.
นั่นมันใครอ่ะ คนรู้จักของคุณลุงเหรอ
Strange.
สีหน้าลุงเหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากล อ๋อรวมทีมแล้ว ทีมโหดมา แล้ว
Let's go.
Let's go โอเคบายอ้าวเป็นผู้นำแล้วเหรอ <laughs> มีเยี่ยงตามเจเลย
Marquis, you and Lady Grey take that entrance.
อะไร
I'll go through this one and sweep for any remaining escapees.
Lady First เห รอ อ๋อ ให้ไปคู่
Sir.
เราลุยเดี่ยวเอง โอเค โอเค ไหนๆก็เซฟแล้ว ดูท่าแล้วตอนนี้เหมือนจะนานแล้ว เดี๋ยวไว้ต่อคราวหน้าแล้วกันนะครับ